ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคล ผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาโยนลง ธรรมะสี่ประการเป็นไฉน คือ เป็นผู้หนักในความโกรธ ไม่หนักในพระสัทธรรม หนึ่ง เป็นผู้หนักในความลบหลู่ ไม่หนักในพระสัทธรรม หนึ่ง เป็นผู้หนักในลาภ ไม่หนักในพระสัทธรรม หนึ่ง เป็นผู้หนักในสักการะ ไม่หนักในพระสัทธรรม หนึ่ง บุคคล ผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาโยนลง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนถูกเชิญมา ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้หนักในพระสัทธรรม ไม่หนักในความโกรธ หนึ่ง เป็นผู้หนักในพระสัทธรรม ไม่หนักในความลบหลู่ หนึ่ง เป็นผู้หนักในพระสัทธรรม ไม่หนักในลาภ หนึ่ง เป็นผู้หนักในพระสัทธรรม ไม่หนักในสักการะ หนึ่ง บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนถูกเชิญมา